ขั้นตอนแรกนะครับ เราต้องถอดท่อไอเสียออกมาก่อนนะครับ ถ้าเราไม่ถอดเราก็ไม่สามารถถอดล้อหลังออกมาได้ครับ ใช้ตัว T เบอร์ 12 นะครับ คลายน็อตถอดน็อตคอท่อออกนะครับ จะมีน็อตคอท่อเบอร์ 12 อยู่ 2 ตัวนะครับ แล้วก็จะมีน็อตยึดอยู่ด้านหลังนะครับ อีก 2 ตัวครับ เป็นน็อตเบอร์ 12 ตัวยาวนะครับ ขั้นตอนต่อไปถอดล้อหลังได้เลยครับ จะเป็นลูกบล็อกเบอร์ 24 นะครับ น็อตที่เอาไว้ยึดล้อหลังเนี่ยนะครับ นี่ครับโฉมหน้าเบรกหลังครับ ถอดมาได้เลยครับ พอเราถอดผ้าเบรกหลังมาแล้วนะครับ ก็ถอดน็อตตั้งเบรกหลังครับ จะเป็นเกลียวน็อตเบอร์ 10 แต่ตัวน็อตเป็นหัวน็อตเบอร์ 12 นะครับ เป่าทำความสะอาดเลยครับ ขั้นตอนต่อไปนะครับ ก็จะมาแกะเอาสปริงเบรกเดิมนี่แหละครับ เนี่ยครับของเดิมติดรถนี่แหละครับ นี่ก็เป็นผ้าเบรกแท้ yamaha grand filano นะครับ ในกล่องเขาจะไม่แถมสปริงมาให้นะครับ เลยต้องใช้ของเดิมนะครับ แล้วมาดูความแตกต่างครับ นี่ของเก่านะครับ ดูครับ ของใหม่นี่ยังหนาเลยใช่ไหมครับ ของเก่าหายไปครึ่งต่อครึ่งเลยนะครับ แล้วมาดูตรงสปริงดึงผ้าเบรกนะครับ ดูเผินๆแล้วมันเหมือนกันนะครับ แต่จริงๆแล้วมันไม่เหมือนกันนะครับ สังเกตเห็นหรือเปล่าครับ ตรงปลายสปริงจะไม่เหมือนกันนะครับ แล้วผ้าเบรกนะครับ เห็นไหมครับ มันก็ไม่เหมือนกันนะครับ ด้านนี้จะเป็นด้านโค้งๆนะครับ และอีกด้านจะเป็นแบบเรียบๆนะครับ เห็นหรือเปล่าครับ แล้วตรงรูกล่องสปริงนะครับ เห็นหรือเปล่าครับ ด้านนี้จะเป็นด้านเรียบเหมือนกันนะครับ แต่ด้านนี้จะเป็นเว้าหนึ่งด้านนะครับ แล้วก็ด้านเรียบอีกด้านนะครับ เห็นหรือเปล่าครับ ไม่เหมือนกันนะครับ เอาสปริงลักษณะหน้าตาแบบนี้นะครับ ใส่ตรงฝั่งนี้นะครับ แล้วตอนที่เราประกอบเข้าไปตัวรถนะครับ เราสามารถใส่ผิดก็ได้นะครับ เอาผ้าเบรกที่ลักษณะหน้าตาแบบนี้นะครับ เห็นหรือเปล่าครับ หันหน้าเข้าหาเรานะครับ แบบนี้นะครับ ประกอบน็อตตั้งเบรกหลังครับ ค่อยๆขันเข้าไปก่อนนะครับ แล้วเราก็มาเบรกดูครับ แบบนี้ลึกไปนะครับ ขันเข้าอีกนิดครับ ขันเข้าอีกสัก 2-3 เกลียวครับ แล้วก็ลองไปเบรกดูครับ การตั้งเบรกหลังนะครับ ก็อยู่ที่คนชอบนะครับ จะชอบเบรกลึก เบรกตื้นก็ตั้งเอาเองเลยครับ ได้เวลาลองแล้วครับ มาดูตอนที่ผมยังไม่ได้เปลี่ยนครับ จังหวะรถออกมาพอดีครับ ตัดหน้าครับ ดูครับ เบรกไม่อยู่เลยครับ <laughs> ใช้รถใช้ถนนก็โปรดใช้ความระมัดระวังด้วยนะครับ ขอบคุณมากนะครับที่รับชมคลิปวิดีโอนี้แล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามผลงานของผมด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ